ก่อนนี้ อ้อมก่อเลย โอ้อยู่ในในพุ่น โอ้สับแบบ ม้วนเลย
สปายบ่ พอดีงามเนาะ
สับผู้ดี บ่ได้ตายปันใดงามเลย เขาเจ้ายังบ่ได้มาหาเท่านี้ เขายังบ่ฮู้ว่าหน่อไม้ไหลออก พุ่นอยู่นะ
ใส่เกาะแถวนั้นเด้ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้ไร่สิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อ ไปไปไป ป่าหน่อไม้พี่น้อง
คนมาแล้ว
มีคนมาก่อนแล้วไปไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง เขามากอเดียวหน่อไร่
ประมาณนี้มัน มาตำหลังมันเนาะ
มื้อนี้มาหาหน่อไร่เด้อพี่น้องเด้อ
พูดก็แน่นอน
ไปไปเอาหน่อนั้นต่อ โอ้ตัวนี้กอเดียวเด้อพี่น้อง
เอามาหามันนะยังไม่ออกหลายเนาะ โอ้งามเลย
กอเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไร่หน่อไร่ หน่อไร่เริ่มออกเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงฤดูกาลหน่อไม้ไร่ออกแล้วฝนฝนตกลิ้น ตลอดก็สิได้หน่อไม้ไร่ก็สิออกเนาะ
คือสับยากแต่ อือเอาพืชไปหมดเลยบัดนี้ จนเป็นแก้วนี่แซ่บเลย เนี่ย ไปข้างนอกนี่ หมูมันเด้
นี่ข้างนะครับ
หวานเนี่ยมันอยู่
อ่ะกอเดียวเด้อพี่น้อง
เฮ้ย นี่เดี๋ยวหาของนอกเลย
เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นแต่ปลายน้อยๆนะ
พุดเอามันจะแสบ เอาอีก
เห็นแต่ปลายมันพี่น้อง
จะออก
หน่อไรความเกิดใหม่พี่น้องเอ้ย แซ่บได้หน่อไรนี่พี่น้อง
อ่อนพุดบ่
อืม ติดดินเนาะ
เด้อ เปลี่ยนไป ที่ดินกันเหนียวๆนี่
ฝนตกหลายมือเลยพี่น้อง
นี่นอน เอาละดิน ดินนั่น
ดินดากบ่
ดินจ้า
ก็นี่สองหน่อ
พระเจ้าหูนี่จะได้ออเดอร์อยู่ด้วย อืมคุณไม่ไล่ออก ก่อน
พี่สองหน่อเนาะ
สองหน่อ
เยอะเลยนะ
ใช่
หน่อเดียวอยู่ในมันยันน้อยบ่น้อยบ่
นี่บ่ มาแล้วก็ขุดเบิ่งน้ำเป็ดป่ายนี่มันสิไปน้อยไปได้ นี่ไงนี่ แกงตัวนี้แหละเสร็จ แกงกระตุ้ดมันเนี่ย ได้สามหน่อ ได้ง่ายไปได้ ได้ชั้นนี้นะ ไงเลย อืมเอาอีกกล่องก่อพี่โอ้พูดเลย อืม นอนนะโต๊ะไปพุ่นชับแล้วกัน
อืม
ยกไปพุ่นไกลๆ อืมไงเลย นอนนั้นได้ไหมเนี่ย เลยเป็น
หัก
ทดสอบ
หักก็เลยนอนเนี่ย
เบิ้งเบิ้งก่อนคือมีบ่ แม่นบ่กัน เนี่ย แม่นบ่เฮ้ย อืมงามเลย สองนอกก่อน สามนอ อืมงามเลย
อืม ใส่กระตาเลย เดี๋ยวพี่น้อง
หากะเฮามาได้เนาะหากะเฮามาได้สามสี่กองเด้ ได้สามสี่กอง
หามือแกงกินเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้โหเขาจะทำเอาพี่เลยนะ โอ้ยปวกไม่เคย พี่นอน สองนอเลย พ่นพ่น กำลังเปลี่ยนปลาย
มันกำลังกำลังพ่น
อืม กำลัง
ฝนตกลิ้นเลย
อืมฝนตก
ฝนตกแล้วมันก็ขึ้น ผู้ที่แกล้งนะหนอสำเนีย
เออพ่นก่อพ่นพ่นเนาะจะไปได้บนไปได้เนาะ พ่นได้จังนอนนี่ได้สามค่ะบนนี่ อืมมันงาม อืม มันอยู่มันอยู่ โอ้นอนนั้นนี่เด็ก ข้ามไปนี่ไป
อืมตามไปเลย
นี่ทางหน เอามา เอามาเถอะ
หนอน้อยบ่
เป็นอย่างนี้ ไปข้ามไปนี่เลยบ่
อืมพานออกไปเลยเหรอ
เออ แบบนี้เลยเนี่ย โอ้ คุณ นี่ ก่อนนี้ อ้อมก่อเลย อืม โอ้อยู่ในในพุ่น อืม โอ้สับแบบ ม้วนเลย
สปายบ่ ผู้ดีงามเนาะ
สับผู้ดี บ่ได้ตายปันใด งามเลย เขาเจ้ายังไม่ได้มาหาเทน เขายังบอกว่าหน่อไม้ไหลออก พุ่นอยู่ไหม
ใส่เกาะใส่นั่นเด้
พุ่นอยู่ในใน
นอนขุดเอาแล้วพี่น้อง หนอไร่นี่ยังมีคนมาหาพี่น้อง มีแต่ซุ่มคอยพากันหาก่อน
นอกนั้นเอาเลยจะได้พุ่นตกข้างมัน
สามหน่อพี่น้อง
สามนอกโอ้ยก่อนนี้ได้ ห้านอก สองนอกได้อยู่ในใน ได้งามเลยเด้ มีแต่ขี้ตุ่ม อืมงามเลย
พอดีพอดีแกงหนอสำเนี่ย หนอไร่นี่ถือว่ายังอึด สำหรับอยู่ในบ้านนะพี่น้อง ถือว่าหาได้สำนี้ถือว่าดีแล้ว โอ้กอนี่หลายเนาะ อ้อมกอเลยกอนี่ ยังมีบ่ฟังนั่นนะ
เออนี่ค่ะสองนอ
เอาพาพี่น้องเลาะเบิ่งนำก่อน
ที่ในนอนี่ มันอยู่ในใน
กินบ่เห็นเนาะ
อยู่ใน
ยังมีบ่
นี่แต่นั่น
เกิดอยู่ในกลางที่เนาะ
พี่เลย
ได้หลายหน่อเติบเนาะก้อน
ได้ เด็กเป็ด เนาะ
แต่ว่าเป็นหน่อน้อยเนาะ
พอดีแกงแซ่บ
ใส่ในกระตา
ในกระตาก็ได้หลายแล้วคือเลยแกงแกงหลาย
โอ้บ่ได้น้อยเด้อ พอดีแกงเลย หามือแกงพี่น้อง
แกงพอแล้วฉันเอาบลาย กิน บ่หมด
พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดซับกระดิ่ง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา นี่พี่น้องได้หลายที่ว่าพอแกงนะเมื่อนี้เมื่อนี้แกงกินเพลนเลยพี่น้อง
พอแกงแล้วพอแล้วเอาลายสิกินบ่หมด
อ้าวคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้อง สำบายดี